คือวิ่งแบบแข็งแรงวิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็ว วิ่งเร็วเขาจะไม่วิ่งแบบช้าๆหรือแค่กระดิกหางหรืออะไรเฉยๆครับ เขาวิ่งเร็วอย่างนี้เรียกว่าตัววิ่งแข็งแรง เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพ เขาเรียกอะไรภาพรวมแบบภาพใหญ่ๆแบบ ตัวเล็กๆภาพใหญ่ๆ และเขาจะยิบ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 วิ่งเต็มไปหมดเลย โอเค ก็คือเธอผสมเทียมพ่อนี้ ไว้ใจได้เลยครับ น้ำเชื้อวิ่งดีครับ
สนับสนุนโดย
เนี่ยซื้อรถจะได้สาวแล้ว เอาไปซื้อรถเขา ของพ่อกับวัยรุ่นผู้ชายเนาะ จะได้สาวแล้วดูมันเลย ธรรมชาติของสัตว์ คือเขารู้ว่าเขา พาไปเจออะไรเงี้ยครับ เขาจะรู้เลยว่าเขามันรอรับเลยอ่ะ รอรับเลย ใจเย็น
เร็ว
นี่เราโชคดีมากครับผม
จะโชคดีมากถ้าตัวเมียนิ่ง
ครับ
มาเร็ว
ได้มาเห็นการ
การผสมจริง
ครับการผสมจริง
ครับ ขอตัวช่วย
มา
ตัวช่วยอะไรล่ะ
ไล่ตูดมา
ไป
ปิดเลยครับพี่ ปิดเลย
เนี่ยมันจะมีการดมกันอะไรกัน ไอ้นี่เราเอาเข้าเขาเรียกอะไรเข้าซองผสมไหมไม่ต้องอ่ะหรือเราจะดูด้วย
ก็ เราจะดูก่อนว่าเขานิ่งไหม
ครับ
ครับถ้านิ่งยืนก็จะปล่อยเขาธรรมชาติเลยใช่
ปล่อยตามธรรมชาติแล้วเราเข้าซองผสมมันก็เหมือนเขาเรียกอะไรบังคับเขา
เขาเรียกว่าสอบบังคับ ก็เป็นบังคับนิดนึง บางตัวบางที
แล้วโอกาสติดไหมถ้าบังคับอ่ะ
ก็ติดครับเพราะว่าเชื้อมันก็จะวิ่งเชื้อยิ่งเชื้อผสมจริงเนี่ยมันวิ่งนานอยู่แล้วครับในร่างกาย ใช่ โอเคอาจจะยังไม่นิ่งในชั่วโมงนี้อีก5 ชั่วโมงอาจจะนิ่งก็ได้ก็เชื้อก็วิ่งไปถึงอยู่ดีครับ
ครับ แล้วต้องซ้ำอีกไหม
ก็ผสมให้2 ครั้งครับ โดด2 ครั้ง ครับ อันนี้คือล่อเขาก่อน ล่อให้เขาได้ถอดบ้องได้อะไรก่อน ถ้าตัวเมียเป็นสัตว์ที่ชัดเจนมันก็จะกระโดด
ครับ ต้องคือเรา ล่อคือเราก็จูงวนแล้วเขาจะตาม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ทำไมถึงทำข้อกว้างก็เพราะแบบนี้ครับ
อ๋อ
ใช่
ล่อก่อน
ใช่ เขาก็จะดมจะประมาณนี้ เพราะตัวเมียจะรู้ได้ว่านิ่งไม่นิ่งต้องตอนตัวผู้โดด
ครับ
ถ้าตัวผู้โดดแล้วเขาวิ่งก็แปลว่าไม่นิ่ง หรือถ้าเกิดยังไม่โดดก็แปลว่ากลิ่นยังไม่ได้แรงพอยังไม่ถึงชั่วโมงที่เหมาะสมจะผสมครับ
ครับ
เห็นไหมเขาจะเริ่มเนี่ยคือไม่นิ่ง ถ้าอย่างนี้คือตัวเมียไม่นิ่งเขาไม่ยืนรอให้โดด
อืม
ครับเขาไม่ยืนรอให้โดด จะแปลว่ายังไม่ถึงชั่วโมงเขาเพราะเขาเพิ่งเป็นสัตว์ที่เห็นตอนเช้าครับ
อืมน่าจะเย็นอีก
ถ้าเกิด ถ้าเย็นนี้น่าจะถ้าไม่เย็นนี้ไม่นิ่งก็เป็นพรุ่งนี้เช้าแน่นอนนิ่งครับ
ก็เข้า
แต่เป็นสัตว์แน่นอนแล้วตอนนี้ แต่เพิ่งจะเริ่มเป็น ครับ เขาจะประมาณนี้จะดมจะเลียจะอะไรของเขา
และอย่างควายตัวเมียไซส์นี้นี่คือรับน้ำหนักเขาได้
สบายครับนี่คือใหญ่แล้วครับ
อืม
ใช่สบาย เล็กกว่านี้บ้านๆ120กว่า125 26 30ก็มีครับ
ครับเออแล้วผมลืมถามอีกอันหนึ่งคือเขาเรียกอะไร ลูกเขาใหญ่ลูกเขาใหญ่ตั้งแต่เกิดไหมเราต้องช่วยคลอดช่วยอะไรไหม
ก็ส่วนใหญ่ควายไม่มีปัญหานะ ว่าแต่ออกว่าแต่ออกถูกท่าจะไม่มีปัญหา
ให้ลูกก็คือไม่ต้องช่วยคลอดไม่ต้องอะไร
เขาจะเบ่งอะไรของเขาได้
แบบไม่ใช่แบบลูกใหญ่เกินต้องช่วยคลอดช่วยอะไร
ก็ลูกใหญ่เกินก็ออกได้ปกติครับ
ออกได้ปกติเนาะ
ใช่ครับขอแค่
เป็นการ
ถูกท่าครับ แค่ถูกท่าแค่นั้น ก็ไม่มีปัญหาแต่
กลัวเกษตรกรกังวลว่าข้อใหญ่แล้วให้ลูกใหญ่คลอดไม่ได้
ไม่ต้องกังวลนะเพราะพัฒนาก็ต้องให้มันใหญ่
ครับ
ครับแต่ถ้าถูกท่าปุ๊บหมดห่วงครับไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ที่มีปัญหาคือผิดท่า คอพับบ้างขาหลังออกบ้างอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาหน่อย ก็ควายก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเนาะมดลูกก็ไม่ค่อยออกเพราะว่าไม่เคยเห็นควายมดลูกออกเท่าไหร่นะ
แล้วลูกทะลักก็ไม่มี
ใช่ครับ จะปัญหาน้อยมากในเรื่องการคลอด เนี่ยคือเป็นสัตว์แต่ยังไม่
ยังไม่นิ่ง
กลิ่นฮอร์โมนยังไม่แรงเพิ่งจะเริ่มเป็น เพิ่งจะเริ่มเป็นน่าจะไม่ค่ำนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้าน่าจะเหมาะสม ที่เขาจะ ล่อให้ตัวผู้ถอดบ้องแล้วก็กระโดด เนี่ยตอนนี้เขายังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยตามมาก มีกลิ่นแต่ยังไม่ค่อยแรง มันก็ได้เป็นการจับสัตว์ยากของคนที่ไม่มีเพศผู้เนาะ
ครับ
ไม่จับสัตว์ยากเลย
ไม่มีตัวผู้ก็จับยากเลย
ใช่ครับ เพราะควายมันจะไม่ชัดเจนนะมันจะ ถ้าไม่แม่นจริงอะ จะไม่ค่อยชัดเจนไม่เหมือนวัววัวนี่จะชัดเจนหน่อย ต้องมีกลิ่นดีๆพอล่อให้โดดได้มันคือโอเค
เป็นไงบ้างคุณพี่ได้ไหม พี่ยืนยิ้มอย่างเดียวเลยพี่ไม่จับเลย
น่าจะยังเพราะว่าตัวเมียยังกลิ่นไม่แรง อยากอยู่แต่
ตัวเมียไม่นิ่ง
ฮ อร์โมนยังไม่แรง <laughs> ปกติถ้าตามไม่ห่างถ้ากลิ่นแรงๆตามไม่ห่าง เป็นการจูงล่อเขา น่าจะเย็นไม่งั้นก็พรุ่งนี้เช้า ตอนนี้น่าจะยังไม่ผสม ตัวเมียเราก็ดูแล้วว่ามีเมือกมีอะไร เริ่มมีออกมาแล้ว นี่ฮะยังแฉะอยู่เลย
ครับ อวัยวะเพศสีชมพู
ยังแฉะอยู่ ใช่ ใช่ครับ
ไอ้ข้างในนะ
ใช่ครับใน
ในช่องคลอด
หนังครับสีชมพู
สีชมพูสด
ยังไม่สมควรแก่เวลา เห็นไหมตัวเมียยังวิ่งอยู่ใช่อันนี้คือใช่ครับคือพอถ้าเกิดตัวเมียอยู่นิ่งเขาจะไม่เดินเลย
ยังเดินหน้าอยู่ เขานิ่งเลยนิ่งฟังเลย
นิ่งเลยครับ นิ่งเลย
นั่นคือเวลาพร้อมที่ผสม
เหมาะสมที่สุด
นี่น่าจะปล่อยไว้เย็นนั่นแหละกำลังสวย
ใช่น่าจะเย็นแบบทุ่มหนึ่ง6 โมงเนี่ยอากาศดีๆด้วยแล้วก็เวลาที่เหมาะสมด้วย
ครับ ครับ แล้วก็เช้า
น่าจะโอเคแล้วก็เช้าซ้ำอีกได้ใช่ครับ
ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ยัง ผสมแบบนี้เรา
ครับ
ผมเคยเห็นวัวเขา
ครับ
ผสมเสร็จเขาอาบน้ำ
ใช่ครับผสมเสร็จอาบเอาซองเข้าซองอาบน้ำ
ก็เหมือนกันกับวัว
ใช่ชำระร่างกาย
ครับ
ให้อุณหภูมิ อารมณ์ดีๆ <laughs> ยิ่งโดนน้ำยิ่งอารมณ์ดีควายเขาชอบเย็นครับ ก็จะประมาณเดียวกัน
อย่างนี้แม่สาวเนาะตัวนี้
ใช่ครับแม่สาวลูกจะถ้าเกิดผสมนี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ครั้งแรกแม่สาวฟันน้ำนมด้วยนะ ยังไม่ได้ผัดฟัน เป็นควายที่มาฝากผสมในโครงการครับ ควายตัวนี้มาจากสระแก้ว
ในโครงการเรายังเปิดเรื่อยๆใช่ไหม
ก็เปิดเรื่อยๆครับมันจะมีเนี่ยวันนี้หมอมาตรวจท้องถ้าท้องก็ออกก็ต้องมีตัวเข้ามาเหมือนกันใช่ครับจะวนเวียนไปเรื่อย
อืมครับ ครับ
ๆวนเวียนวนเวียนไปเรื่อย อย่างฤดูนี้เขาเป็นฤดูที่ควายมันท้องหมดแล้ว
เคยเจอแบบควายเป็นซีสเป็นอะไรเหมือนวัวไหมพี่
ก็มีนะมีทั่วไปเหมือนกันเขาเรียกว่าปัญหาระบบสืบพันธุ์มีหมดมีเหมือนกัน
มีเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับมีเหมือนกัน เป็นซีสเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับปัญหาระบบสืบพันธุ์ก็จะมีหมอ
รักษาหายไหมครับ
หายครับซีสหาย วัวควายเนี่ยไม่มีหมันอยู่แล้วครับ แต่แค่จะว่าปัญหาหนักหรือปัญหาเบา
แต่รักษาได้
รักษาได้ระยะสั้นหรือระยะยาวตามอาการของระบบสืบพันธุ์ของแม่พันธุ์ตัวนั้นๆใช่ครับ
บางทีเกษตรกรถอดใจไงโอ้ยสมไม่ติดหลายรอบขายเป็นวัวหมันควายหมันเลย
ใช่ครับอันนั้นก็สบายของในห้อยไป แต่ถ้าเกิดว่าหมันจริงๆถ้าหมันคืออย่างเดียวนะก็คือตัดระบบสืบพันธุ์ทิ้งนั่นคือหมัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ยังไม่ตัดทิ้งก็คือยังไม่เป็นหมันแต่แค่ถ้าผมติดยากคือมีปัญหา ระบบสืบพันธุ์แต่มีปัญหาจุดไหนส่วนไหนก็แค่นั้นเองปากมดลูกท่อนำไข่ปีกมดลูกไข่อะไรมันก็มีหลายหลายอย่างเนาะในระบบของมัน ดูว่าตรงไหนมันมีปัญหาแล้วก็รักษาไปตามอาการไป ช้าเร็วก็อีกเรื่อง แต่ไม่มีหมันแน่นอนถ้าระบบสืบพันธุ์ยังอยู่ครบ มีรักษาเป็นปีก็มีครับรักษาเป็นปีแล้วผสมท้องก็มี ไม่ท้องมา3 ปีมาให้รักษาผสมท้องก็มี
อืม
หลายอย่างครับ เนี่ยมีกลิ่นครับมีกลิ่นแน่นอนแต่ยังไม่ได้พร้อมที่จะโดดได้ พอเพิ่งจะขึ้นได้ถ้านับชั่วโมงก็ 2-3 ชั่วโมงเองเพิ่งจะขึ้น น่าจะเย็นไม่ก็เช้า โอเคเดี๋ยวไปไว้ก่อน
เก็บ
เย็นค่อยมาใหม่ ครับ
เข้ามา
อาจจะบนโต๊ะนี้ได้
ปลั๊กไฟไหมพี่
ได้ครับปลั๊กไฟเดี๋ยวผมเสียบนี่ให้
จะทำการ
มี
ตัดน้ำเชื้อให้เกษตรกรดูนะครับ
เดี๋ยวปลั๊กสามตาก่อน
พอเข้ามานี่ดูนะครับถ้วย เต็มเลยนะครับ
แกนแชมป์
อันนี้แกนของชัยภูมิ
ครับผม
จะเป็น Miracle of Life ครับ
ครับ
ส่วนเจ้าประเทศจะเป็นฝั่งนู้นพระ
จะเป็นสีม่วงสีม่วงม่วง
ริบบิ้นสีม่วงเนาะ ส่วนขององค์จุฬาภรณ์จะเป็นสีขาวส้มครับ
ครับ
นี่นี่เห็นสีใกล้
ใช่ครับทางนู้นมี
อ่ะ ถ้วยแกนแชมป์
ครับ
นี่เป็นถ้วยแกรนด์แชมป์นะครับ
ใช่ครับในถ้วยพระเทพถ้าสีขาวม่วง แต่ถ้าสีขาวส้มจะเป็นขององค์จุฬาภรณ์ ถึงไหมครับ
ดึง
ยังไม่มีที่วางดีๆวางกองกันไปก่อน
ค่อยๆทำที่วางนะครับ
ครับ
ฉันไม่พอ
ครับ
เดี๋ยวพี่ลองเลือกน้ำเชื้อแล้วไอ้นี่มาให้ผมเลยก็ได้ตัดมาให้เลยก็ได้
ได้ครับ
แล้วแต่พี่จะสุ่มมาอะไรไงก็ได้ลองไปดูเลยก็ได้วอร์มมาเลยก็ได้พี่
วอร์มไหม อุชะ อุปกรณ์เบนซ์ออกมันเบนซ์ ยังไม่ได้ต้มน้ำเดี๋ยวต้มน้ำ
น้ำธรรมดาก็ได้พี่ แล้วแต่พี่ อุ่นๆหน่อยหนึ่งหรือน้ำปกติก็ได้ครับ อยากให้ เกษตรกรหรืออะไรเงี้ยเพื่อมาเช็คน้ำเชื้อให้ด้วยคุณภาพดีไหมอะไรดีไหม บางทีเราตัดอยู่ที่ร้านเรา ก็ เห็นแต่คุณภาพน้ำเชื้อวันนี้ก็อยากพามาดูตัวจริงๆด้วย
ครับ
บางคนไม่มีเวลาดูตัวจริงเนาะก็อยู่แต่บ้านไม่ได้ไปงานประกวดทำงานทำไร่ทำนาทำอะไรเงี้ย ไม่มีเวลาไปดูตัวจริงๆวันนี้เราก็เป็นตัวแทนมาดูให้
ครับผม
ครับ
มาถึงที่เลย
ครับมาดูให้เกษตรกรคุณอยู่บ้านก็ดูคลิปเราไป
ครับ
รับดูคลิปก็ กด ไลค์ กด Subscribe
ครับ
ให้ช่อง MD Farm เขาด้วยครับ
ครับ
หรือถ้าว่างก็มาซื้ออาหารที่โปรฟาร์มก็ได้ครับ
กันไกล
มีกรรไกรไหมพี่
มีครับ
ผมก็ไม่ได้เอามีกรรไกรมาด้วย
อุ๊ยจ้ะ ตัดเลยไหม
พี่ตัดมาเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นหลอดที่เจ้าของฟาร์มหยิบมานะครับผมอันนี้
ครับ
บิ๊กบอสครับมันชื่อบิ๊กบอสบอมเรียบร้อยแล้ว วันที่3 เดือน 5 ปี
ครับ
66 นะครับวันรีด
ครับ
โอเค
ให้เกษตรกรได้เห็นชัดๆนะครับผมว่าน้ำเชื้อ วิ่ง ประมาณนี้ครับผมก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวเรากำลัง
เนี่ยครับตัววิ่ง เห็นไหมครับเขาจะวิ่งแบบแข็งแรงวิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็ว วิ่งเร็วเขาจะไม่วิ่งแบบช้าๆหรือแค่กระดิกหางหรืออะไรเฉยๆครับ เขาวิ่งเร็วอย่างนี้เรียกว่าตัววิ่งแข็งแรง
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพ เขาเรียกอะไรภาพรวมแบบภาพใหญ่ๆแบบ ตัวเล็กๆภาพใหญ่ๆ นะเขาจะยิบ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 วิ่งเต็มไปหมดเลย โอเค ก็คือถ้าผสมเทียมพ่อนี้ ไว้ใจได้เลยครับน้ำเชื้อวิ่งดีครับ
นะครับจะดูกันน้ำเชื้อดีก็วิ่งแบบนี้นะครับ
บางทีเกษตรกรบางคนก็ไม่ได้มีกล้องไม่ได้มีอะไรเนาะเราก็เป็นตัวแทนตรวจให้แล้วกัน
ครับ
หรือมั่นใจได้แล้วกันว่า ซื้อเจ้าตัวนี้จะซื้อร้านอื่นก็ได้เอาไม่ต้องซื้อร้านผมก็ได้ <laughs> วิ่งดีแน่นอน คือคุณภาพเดียวกัน
ครับ
เราตรวจเรียบร้อยแล้ววิ่งใช้ได้
ให้ดูชัดอีกทีนะครับจะประมาณนี้นะครับผม จะวิ่งกันยุบยิบยุบยิบยุบสังเกตดูตัววิ่งนะครับผม สังเกตดูจะยุบยิบยุบยิบเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวทำตัวนี่ใหญ่ๆให้ดูกันนะ ใหญ่ๆให้ดูอีกทีหนึง อันนี้ตัวจะใหญ่มากเลยนะ จะเห็นไหม อันนี้ใหญ่มากเลย แบบมันจะใหญ่มากเลยนะ แบบใหญ่แบบใหญ่จัดอะ ซูมเนี่ยมันจะซูมเยอะมาก นะตัวมันจะวิ่งไปข้างหน้าแบบแข็งแรง แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยดูกันหรอกแบบเนี้ย อันนี้เราซูมให้ดูเฉยๆเห็นนะตัวมันวิ่งไปข้างหน้าแบบวิ่งแบบแข็งแรง
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะดูกันแค่ตรงนี้
เป็นตัวคล้ายๆลูกออส ใช่ไหมครับ
ครับลูกควกเนี่ยนะครับ
ครับ <laughs> ลูกควงเนี่ยนะครับคล้ายๆครับนี่วิ่งกันแบบนี้ครับ
บางทีตัว
ตัวยุบยิบยุบยิบเต็มไปหมดเลยนะครับ
เขาเรียกอะไรอะ โอกาสการตายมันต้องมีนะ ไม่ใช่ไม่มีเลยบางทีเขามาโดนสภาพอากาศหรืออะไรเงี้ยที่เรา
ครับ
เอาน้ำเชื้อเขามาโดนสภาพอากาศเงี้ย
มันนอกอุณหภูมิร่างกายเขา
มันก็ ใช่ครับมันตายก็มี แต่พอเวลาเขาไปอยู่ในช่องคลอดนะครับที่มันไม่มีอากาศไม่มีอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเมือก
อืม
มันก็คือเขาเรียกสารเลี้ยง หรืออาหารจากธรรมชาติครับ
อืม
เขาจะมีอายุนานขึ้นกว่าเดิมอีก
อืม ครับไปอยู่ในอุณหภูมิร่างกายแล้ว
ครับ
ครับ
อุณหภูมิร่างกายแล้วก็มีสารเลี้ยงโดยเป็นเมือกของควายหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะอยู่ได้24 ชั่วโมง ครับ
ครับ
แต่ถ้าผสม เย็นหลอดหนึ่งเช้าหลอดหนึ่งก็โอกาสติดสูง
ครับ ติดสูงมากขึ้น
พี่เพชรถามอีกหน่อยหนึ่งถ้าสมมติเกษตรกรแบบเขาเรียกอะไร อยากทำแนวเนี้ยเหมือนเราอ่ะก็คือแบบอยากทำควายประกวด
ครับ อ่าฮะ
อยากทำแบบฝากผสมฝากอะไรเงี้ยผมถามว่าต้นทุนเลยแบบ
อ่าฮะ ต้นของผมนะของผม
งบในการลงทุนอะไรเงี้ยพี่
ผมอาจจะเป็นโชคดีก็ได้มั้งที่พ่อพันธุ์เนี่ยมันเหมือนกับเราได้มาเพราะ
ความชอบ
ส่วนใหญ่วัวกับควายนะจะเหมือนกันคือพ่อพันธุ์ดัง ฟางว่าจะดัง เนาะประมาณนั้นเพราะคนจะติดตามพ่อพันธุ์เพื่อจะเอาไปผสมในของตัวเมียของตัวเองเงี้ย
ครับ ครับ
นั่นแหละคือพ่อพันธุ์ดังแล้วฟางมันจะดังผมจังหวะโชคดีที่ได้เจ้าบิ๊กบอสมาในราคาไม่แพง เพราะว่า
อืม แล้วมาปั้นเอง
เพราะว่าแม่พันธุ์เนี่ย ของน้องชาย
ครับ
สมมติของน้องชายเนี่ย พอผสมปุ๊บก็เลยบอกเฮ้ยน้องขอลูกตัวเนี้ยตัวเมียตัวผู้พี่ขอแล้วกันแล้วออกไปในบิ๊กบอสเนี่ย
ครับ
ณปีนั้นผมซื้อ150,000
ครับ
150,000ครับก็ถือว่าไม่แพงเทียบกับระยะนี้ก็น่าจะตกตัวละหลายล้าน
ครับ หลายล้าน
ใช่ครับมันก็เลยบอกไม่ได้ว่าต้นทุนน่ะมันจะเท่ากันหรือไม่เท่ากัน
อืมแล้วอย่างนี้รายได้ต่อเดือนเอา
ใช่ โอ้ต่อเดือน
สมมุติรายได้จากการรับฝากผสม
รับฝากผสมเนี่ยผมจะรับ10แม่
10แม่
ไม่เกินนะประมาณอยู่ประมาณ7-8 ถึง 10แม่เนี่ย
ครับ
ครับก็ตัวละ25,000 บาท
20,000แต่2 เดือนนะ
2 เดือนใช่ครับ
ก็ตกเดือนละหมื่นเอา
ตกเดือนละหมื่นสำหรับแม่พันธุ์
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ถามว่ารายได้เนาะ
จาก 5,000 ก็ค่าบริหารจัดการค่า
5,000นี่ผมตีเป็นค่าผสม5,000 เพราะค่าผสมตายตัวอยู่แล้ว 5,000ใช่ครับแล้วก็มีการส่งน้ำเชื้อให้กับ
ผสม ครับ
center ต่างๆแล้วก็มีการผสมตัวที่ไปกลับอันนี้คือที่พี่ถามรายได้เนาะก็ประมาณนี้
ครับ รายได้เราที่มาจากตรงนี้
ที่มาจากตรงนี้
ครับอยู่ได้เนาะเลี้ยงตัวเองได้
ครับ อยู่ได้ครับอยู่ได้ถือว่าอยู่ได้พอดี
ครับ
อยากกินอะไรก็พอได้กิน
ครับ
อยู่แบบพอเพียง
ครับก็มันอยู่กับนากับสวนนะพี่มันไม่ได้ไปไหน
มันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรไหน
ใช่ครับไม่มีมีก็อาทิตย์หนึ่งก็ไปจ่ายตลาดครั้งหนึ่งกับข้าวก็เหลือ อยู่ไปอาทิตย์อะเพราะเราซื้อไก่สดเนื้อสดหมูสดอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้ ครับ
กับข้าวก็ทำกินเองพืชผักก็เก็บในสวนเองนี่แหละ
ทำกินเอง ใช่ครับก็ปลูกเล็กๆน้อยบ้าง พืชตามปกติที่เรากินกัน
ครับ
มีสุขดีครับมีความสุขดี
ก็คือเนี่ยอาชีพเกษตรกรถ้าสมมุติรู้จักใช้เงิน
ยั่งยืนนะผมว่ายั่งยืน
ครับรู้จักใช้เงินรู้จัก
ยั่งยืน
วางแผนรายได้ต่อเดือนว่าเราจะหารายได้มาจากไหนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเงี้ยผมว่ามันอยู่ได้
ครับ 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 อยู่ได้ คนเขาคิดว่าจะลำบากเขาบอกว่าเลี้ยงควายหูเลี้ยงมันลำบากไม่มีวันหยุด
ครับ
คือเราอายุขนาดนี้แล้วก็มันต้องตัดวันหยุดละ เพราะถึงวันหยุด
ครับวัยกำลังทำงาน
กูก็ตื่นอยู่ดีอย่างเงี้ยเราเคยตื่นตี
ครับ
5 6 โมงเงี้ยสมมติเนาะ ถึงว่าวันนี้จะหยุดหน่อยมันตื่นอยู่ดีครับมันเป
ครับตื่น็
นร่างกายมันรับตรงนั้นแล้วว่าต้องตื่นเวลานี้เวลานี้พอตื่นมาไม่มีอะไรทำก็ต้องมาทำงานอยู่ดี
ครับ
ก็ไม่หยุดก็ไม่เป็นไรก็ทำ
แล้วมันจะมีปัญหาอันหนึ่งสำหรับคนเลี้ยงสัตว์ประจำเลย
ครับ
สมมุติเราอยากไปเที่ยวไกลๆสัก5 วัน10 วันเงี้ยใครจะดูแลฟาร์มให้แทน
นะฮะ คือเรามีการจัดระบบการจัดการเนี่ยเรามีหญ้าอยู่รอบคอกเนี่ย
ครับ
คือปีหนึ่งเราจะไปเที่ยว5 วัน เราอยากไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวไว้5 วัน
ครับ
1 ปีเราจ้างคนแค่5 วันไม่เป็นไรหรอกผมว่าไม่เป็นไรนะ
มันไม่เป็นไรหรอก 5 วันนะครับจ้างวันละพันก็ได้เอา
ใช่จ้างพี่ป้าน้าอาเนี่ยพี่ป้าน้าอา5 วันเนี้ยขอมาตัดหญ้าหน่อยไม่ต้องปล่อยควายออกคอกก็ได้ถ้ากลัวมันลำบากกลัวมันจะเอามันไม่ได้สมมติปล่อยไปเนาะ
ครับ
คือปีหนึ่งมันอยู่คอกแค่5 วันไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
ก็คือเราก็ซื้ออาหารซื้ออะไรมาล้อมไว้เลย
ซื้อก็มันมีพร้อมอยู่แล้วหญ้าเราปลูกไว้อยู่แล้วก็แค่พี่ป้าน้าอาจ้างตัดหญ้าให้หน่อยเอามาใส่รางนะเช้าเย็นนะ2 เวลานะแค่นั้นเองครับเติมน้ำกินมันให้มันนะอะไรเงี้ยเนี่ยคือปีนึงถ้าเราอยากจะไปเที่ยว5 วัน10 วันเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ
อืม
ไม่น่ามีปัญหาครับน่าจะโอเค
เพราะว่าบางคนก็กังวลไงพอเลี้ยงสัตว์เสร็จปุ๊บชีวิตฉันไม่ได้ไปไหนจะต้องเฝ้าสัตว์อยู่ตลอดอะไรอยู่ตลอด
ครับ อ่าฮะ ครับ ก็ไม่นะผมได้ไปผมก็ได้ไปอยู่
ครับ ก็คือการบริหารจัดการประมาณนี้
ครับ ใช่มันอยู่ที่การจัดการเรา
ครับ
ไม่ต้องกลัว
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้องเพชรมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับขอบคุณครับ